เด็กที่เพิ่งจบใหม่ยังไม่มีประสบการณ์ทำงานได้แค่หกเดือนก็ได้ปรับเงินเดือนขึ้นมากกว่าคนที่อยู่มาก่อนหน้าทั้งที่ทำหน้าที่แล้วก็รับผิดชอบได้มากกว่าหากเป็นแบบนี้ควร move on ไหม อันนี้ก็น่าสนใจนะ คือเรื่องของ ผลงาน กับผลลัพธ์ แล้วก็เงินที่ได้รับอันนี้มันเป็นประเด็นที่ เป็นปัญหาในหลายๆองค์กร ถ้าเรามองในมุมของคนนอกนะครับ คือ ก็อยากมองให้ให้เข้าใจเหมือนกันนะ ว่าทำไม เอช อาร์ ถึง ให้เงินเดือน คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ทำงานได้แค่หกเดือนปรับให้เขาอีก มากกว่าคนที่อยู่มาก่อนสองปี อันนี้น่าคิด ก็อยากรู้เหตุผลจาก เอช อาร์ เหมือนกันถามคนที่เป็น เอช อาร์ ที่ฟังตอนนี้อยู่ช่วยตอบหน่อยได้ไหม ประการถัดมาจริงหรือเปล่า ที่การที่ มีคำกล่าวอ้างอย่างนี้แล้วกันเขาบอกว่า หาคนทำงานยาก ยุคนี้หาคนทำงานยากเลยจำเป็นจะต้อง เอ่อ ให้เงินเพื่อดึงดูด ให้กับคน ให้อยู่กับองค์กรต่อไปนะครับ ก็อาจจะจริงถ้าสมมุติว่า พอดีน้องเขาถามมาแค่นี้เนาะถ้าสมมุติว่าน้องที่เพิ่งจบมาใหม่เนี่ย เขามีอาจจะมีความสามารถ มากจริงๆ แล้วก็ หัวหน้าแล้วก็ เอช อาร์ มองว่าเฮ้ยคนนี้มันเก่ง ต้องให้เงินเดือนเพิ่มนิดสักนิดหน่อย นะครับเพราะว่าถ้าไม่ให้เขาอาจจะ ไปอยู่ที่อื่นได้ ก็อาจจะมองในมุมของ น้องคนนี้เป็น talent ก็เลยให้เงินก็ได้นี่อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่ง ส่วนเหตุผลที่เรารู้สึกน้อยใจว่าเราอยู่มา ก่อนหน้านั้นสองปีแล้วเงินเดือนน้อยกว่าเนี่ย มันก็มีสิทธิ์นะครับที่พวกเรา ผมเองอาจจะรู้สึกแบบนี้ไม่ต่างกับน้องเขาก็ได้ ทุกคนก็มีสิทธิ์รู้สึกแย่ได้เพราะว่าคนที่มาใหม่ได้มากกว่าเราถ้าเราเอาเงื่อนไขของเวลา มาเป็นตัวตัดสินแน่นอนมันดูเหมือนไม่แฟร์ แต่อยากให้หาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนดีกว่าว่า ถ้าไม่เอาเรื่องเวลาเป็นตัวตัดสิน แล้วก็ ไปดูคุณสมบัติไปดูความสามารถก่อนดีไหมว่า น้องที่ได้มากกว่าเราอะความสามารถเขาคุณสมบัติเขาอะ ที่เขาเข้ามาเนี่ยเขามีอะไรต่างกับเราบ้าง ตรงไหนที่เขามีดีกว่าเราอาจจะมีก็ได้นะครับ ถัดมา บอกว่า เอ่อ เนื้องานเนี่ยเราทำมากกว่าน้องเขาทำน้อยกว่าอันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันจริงๆนะว่ามันจริงหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกก็ได้หรือบางที หัวหน้าเขาอาจจะแอสไซน์งานให้น้องเขาทำด้านอื่นที่เราไม่รู้ก็ได้ อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะว่าอันไหนมันจริงหรือไม่จริงแต่ผมอยากให้เราเห็นหลายๆด้านนั่นเองว่า ก่อนที่เราจะด่วนสรุป แล้วก็น้อยใจไปเกินกว่าเหตุเนี่ย ต้องกลับมาดูทั้ง สิ่งที่เราทำในช่วงสองปีที่ผ่านมากับสิ่งที่น้องเขาเพิ่งทำเมื่อหกเดือนที่ผ่านมาด้วย บางทีที่เขาได้อะ มันอาจจะมาจากเรื่องอื่นๆที่เราไม่รู้ก็ได้ นะครับและที่เราไม่ได้เท่าน้องเขาหรืออยู่มาสองปีไม่ได้มากกว่าเขาเราก็ต้องกลับมาประเมินตัวเราเองด้วยว่าเราขาดอะไรไป เราตกอะไรไป เราไม่มีตรงไหนนะครับ ถ้าเรายังอยากอยู่ต่อที่นี่นะผมว่าสถานการณ์ตรงนี้เป็นเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เป็นผมนะ ผมจะไม่เอาตัวตัวน้องเขาอะ หรือไม่เอาตัวผมมาไปเปรียบเทียบน้องเขาแล้วไม่เอาน้องเขามาเปรียบเทียบผม ในยามที่ผมจะไปพูดกับเจ้านาย ผมจะไม่เอามาเปรียบเทียบเพื่อให้ผมรู้สึกแย่ลง แต่ผมจะดูว่าที่น้องเขาได้เขาได้เพราะอะไรบ้าง ความสามารถอะไรอย่างไรแบบไหน แล้วผมก็จะเก็บข้อมูลนี้ไว้ แล้วผมก็จะหาเวลานะหาโอกาสคุยกับหัวหน้า คุยกับ เอช อาร์ ว่าถ้าผมอยากจะเติบโตก้าวหน้าต่อที่นี่เนี่ย ผมต้องมี อะไรอีกบ้าง ที่ผมจะได้เงินเดือนเยอะๆเออเอาเรื่องพวกนี้ไปคุยดีกว่า ยิ่งคุยเรื่องพวกนี้นะแล้วก็ไม่เอา บุคคลที่สาม มาเปรียบเทียบนะผมว่า ผู้บริหาร ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเราหรือ เอช อาร์ เนี่ย น่าจะ happy กับเรามากขึ้น เขาก็จะมองเราในแง่มุมที่ว่าเอ้ยเราอยากจะเติบโตก้าวหน้าใช่ไหมก็เลยอยากจะรู้หรือเตรียมข้อมูลบางอย่างที่เราไปถอด บทเรียนมาแล้วว่าไอ้น้องคนนั้นขึ้นได้ยังไงเนี่ย เราก็รู้แล้วเอ้ยถ้าผมทำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผมจะได้ไหม แบบนี้มันจะทำให้เราไม่หลงทาง นะครับ แล้วเราก็จะรู้ว่าลายแทงของการเติบโตที่นี่เป็นยังไงด้วย ถ้าถ้าเราทำแบบนี้ความเคลียร์มันจะเกิด แต่ถ้าเราเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับน้องเขาบนพื้นฐานที่ความรู้สึกเป็นที่ตั้งเนี้ย มันจะไม่ได้ทั้งความเคลียร์